สามครับโอเคครับเดี๋ยวรับอีกหนึ่งสายสุดท้ายนะครับหน้าไมค์นะครับ ฮัลโหลครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อจอยค่ะชื่อเฟซชื่อพี่จอยยำเทพค่ะ
คุณจอย อะไรคุณจอยโทรจากจังหวัดไหนครับ
อ๋อ คนจังหวัดสตูลค่ะจะอยู่หาดใหญ่ค่ะ
อู้ โอ้จากภาคใต้กันเลยทีเดียวขึ้นชัดไหมครับฝั่งนั้นขึ้นชัดไหม
ชัดชัดเจนเลยค่ะพอดีว่าสั่งเสื้อ
หมายถึงขึ้นทะเลชัดหรือเปล่าขึ้นทะเลชัดไหม
<laughs> ชัดค่ะ <laughs> พายุด้วย
อ๋อพายุเข้าด้วยช่วงนี้
ค่ะ
คุณคุณจอยจะ
พอดีว่า
จะจะขอเพลงอะไรไหมครับหรือว่าจะฝากความคิดถึงถึงดีเจหรือเปล่า
สั่ง เอ่อ โพสต์โพสต์สุดท้ายค่ะ
พวงสุดท้าย
ขอ
อ๋อของน้องออฟเศษฟัดนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะพอดีว่าพี่สิงห์คะพอดีว่าหนูสั่งเสื้อไปสิบตัวแล้วนะคะ
โอ้ขอบคุณคุณจอยมากเลยครับเดี๋ยวกำลังจัดส่งนะครับ
ค่ะพอดีว่ามาจากทีม มาจากทีมงานนะคะ ทีมอ่า
ทีมอะไร
รัก อ่าเป็นกลุ่มอะค่ะกลุ่มเล็กๆแต่ว่า
อ่ากลุ่มอะไรครับ
อ่ารักบ้านสิงห์อะค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับทีมกลุ่มรักบ้านสิงห์นะครับ
รักเด็กบ้านสิงห์ ที่พี่สิงห์คะพี่สิงห์บอกให้น้องนุกเอ่อเซ็นชื่อไปด้วยนะคะ หนู
ได้ครับ
รอหนูโอน
อ่านุ๊กมานี่นุ๊กมานี่นุ๊กมานี่
หนูโอนตังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นุ๊กมานี่นุ๊กมาฝั่งนี้นุ๊กมาพอดีนุ๊กมาพอดีเดี๋ยวให้นุ๊กมาขอบคุณเสื้อสิบตัวโอ้โห นะครับผมบอกตรงๆว่าเงินส่วนหนึ่งจะเป็นค่ากับข้าวของน้องนุ๊กธนดลนะฮะคนที่อุดหนุนเสื้อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับนี
เอ่อทีเอสทีเอสเมนเอทีเอสเมนพี่เจี๊ยบเขาจัดเต็มที่เลยค่ะเขาจัดเสื้อสิบตัวเลยค่ะ
่ อ่าพี่พี่จอยพี่จอยจากสตูลสั่งเสื้อมาแล้วสิบตัว
โอ้ โอ้ ขอบคุณพี่จอยมากๆ
อ่าทัก
เออ
เลยนะครับผม
น้องนุกคะน้องนุกคะที่ที่ส่งเสื้อไปสิบตัวแล้วก็โอ้ยแจกให้น้องนุกแจกด้วยนะคะ
ครับผม
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
น้องอะไรนะ
เสื้อเสื้อ เอฟ ซี อะค่ะเสื้อ
อ๋อ
เอฟ ซี นุกปายอะค่ะ
เซที
อ๋อ
แล้ว
เอ๊ะวัดวัดวัดจะได้ใส่หรือเปล่า
น้องนุกอย่าลืมน้องน้องนุกอย่าลืมแจกนะคะ
เดี๋ยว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 ให้บอสใส่ด้วยนะครับผม
ได้ได้ค่ะได้
พี่จอยก็สั่ง
น้องนุกอย่าลืมน้องนุกอย่าลืมแจกนะคะ
ครับผมโอเคครับพี่จอยขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่จอยก็สั่ง
ค่ะให้น้องไอหนึ่งตัวนะคะ
พี่จอยก็สั่งใช่ไหมครับเนี่ยเสื้อนุกธนดลเนี่ย
ค่ะ
พี่จอยได้สั่งเสื้อนุกธนดลไหมครับ
สิบตัวไง
ใช่ค่ะ สั่งไปสิบตัวค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่ก็
รอ รออยู่ค่ะ รอให้เขาให้โอนตังไปเรียบร้อยแล้วก็รอให้เขาตอบกลับอยู่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากเลยครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรีบให้แอดมินจัดการให้ครับ
น้องน้องน้องนุกอย่าลืมเซ็นมานะคะ เพราะว่าทีมงานที่รออยู่ค่ะ เพราะรอให้พี่แจกอยู่ค่ะ
ให้เซ็นตรงไหนถามเลย
อ๋อให้เซ็นตรงไหนครับ
ด้านหน้าด้านหลังด้านล่าง
เซ็น เซ็นเซ็นตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่ให้เห็นชัดๆเลยอะค่ะ
โอ้
เพราะว่าเพราะว่าพี่จะสั่งสีขาวไปค่ะ สั่งสีขาวทั้งสิบตัวเลย
อ๋อ นี่พอดีเลยนี่พอดีเลย วันนี้เสื้อล็อตใหม่เพิ่งเข้ามาครับผม
ค่ะ ค่ะรออยู่นะคะ น้องนุ๊กที่ที่ติดตามตลอดเลยค่ะ ที่ติดตามทุกช่องทางเลยแล้วก็ที่สร้างที่ที่สร้างกลุ่มแต่ว่าน้องนุ๊กยังไม่ตอบกลับเลยนะคะ
ครับ เอาโอเคครับเดี๋ยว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 นกตอบกลับนะครับเชิญนุกเข้าไปเลยก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วเชิญแล้วค่ะ แต่ว่าน้องน้องนุ๊กอ่านแชทพี่จอยด้วยนะคะ เพราะพี่จอยชื่อเฟซพี่จอยยำแซ่บอะค่ะ
อ๋อ
น้อง
จำได้แล้วจำได้แล้ว
น้องนุ๊กอ่าน น้องนุ๊กอ่านแชทพี่จอยด้วยนะคะพอดีว่าพี่เจี๊ยบแอดมินอีกคนนึงเขายังรอให้น้องนุ๊กตอบแอดกลับอยู่นะคะ
sound effect ไม่ไม่ติด ดังเลย
โอเคครับพี่จอยนุกจำชื่อเบสได้แล้วนุ
ค่ะ
ไม่ดัง
กจำหน้าได้ด้วย
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ติดตามทุกช่องทางเลยค่ะ
โอเคครับ
แล้วมันก็เลื่อนเองด้วย
ขอบคุณครับนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
น่ะไม่ดัง
เดี๋ยววันนี้เจอเจอกับนุกนะครับรอเจอกับนุกทุกคนนะครับผม
เฮ้ยไปแล้ว
สิบแปดนาฬิกาถึง
ดูดิ
ยี่สิบนาฬิกาครับผม
ไปหาวิธีแก้ไขมันอะ
นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับผม
โอเค